อันนี้มาจากไหนเนี่ยปู่
ไปปิดหัวแล้วมากมากเลยไปปิด
หัวอะไรนะ
ไปปิดหัวกระปุกเจียวนี่
อ๋อ คงคิงคงคิงซะแล้ว สวัสดี สวัสดี เดี๋ยวนะคะ ยังไม่พร้อมจะทำ โอเคอยู่ สวัสดีนะคะ สวัสดีหนึ่งเลิฟหนึ่งไลค์คุณยายคุณยาย เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกัน <laughs> คุณยายชัดไหมคะ คุณยาย เดี๋ยวเด้อ คุณเก๋คุณเก๋สวัสดีค่ะ เอ๊ะ คุณเก๋วันนี้ขึ้นไหมเนี่ย ได้ยินชัดไหมคะ ได้ยินชัดไหม <laughs> คุณเก๋เป็นอะไร คุณเก๋เป็นอะไร นี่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 ย่าจะมาทำ อันนี้ย่าไม่โขกนะ อันนี้ย่าปั่นเอา เพราะว่าโขกไม่ไหวมันเยอะเนาะ อันนี้คือถั่วนะคะ ถั่วที่ย่าจะเอามาทำเต้าเจี้ยวหลน ทำเต้าเจี้ยวหลน ใครคะ กดผิด <laughs> ได้ยินชัดไหม แม่นิวแม่นิวสวัสดีค่ะ น้องเปิ้ลน้องเปิ้ลสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาเจอกันเมื่อวานไม่ได้มาเนาะเมื่อวานทำของหลายอย่างก็เลย วันนี้อันนี้ย่าจะใส่กะทินะคะ ใส่กะทิก่อน ใส่กะทิประมาณ เพราะว่าเต้าเจี้ยวประมาณ2 กิโล อันนี้เต้าเจี้ยว2 กิโลย่าก็จะใช้กะทิประมาณโลครึ่งนะคะ น้องเปิ้ลน้องเปิ้ลสวัสดีค่ะ อันนี้จะเอาน้ำใส่เป็นหางกะทิสักหน่อยเนาะนี่นะคะ หมูก็จะประมาณกิโลครึ่งเสน่ห์สวัสดีค่ะ พอดีเลยคุณย่ายังไม่ได้ทานอะไรเลย เดี๋ยวมาทานด้วยมามาแม่นิว มาเด้อ เอ๊ะโลหนึ่งจะ อันนี้โอเคไหมอันนี้ถูกดีปัวเอาโลครึ่งนั่นแหละ ถ้าโลหนึ่งก็จะดูสักโลโลกับ250 กรัมก็ได้ เพราะไม่งั้นถ้ามันไม่เข้มข้นอ่ะ มันก็จะไม่อร่อยเนาะอันนี้ ย่าลืมเปิดแก๊สอะ <laughs> ย่าลืมเปิดแก๊ส ย่าลืมเปิดแก๊ส ขอบคุณค่ะ พี่กุ้ง พี่กุ้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเจ็ดเลิฟเจ็ดไลค์นะคะ <coughs> วันนี้จะมาทำเต้าเจี้ยวหลน เต้าเจี้ยวหลน อันนี้ใช้ไม้ผ่าดีกว่า แล้วก็ อันนี้ก็จะใส่ถั่วลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ถั่ว เดี๋ยวหมูสับค่อยใส่ทีหลังนะคะ อันนี้ ทำเต้าเจี้ยวหลน มีอะไรบ้างเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ เราจะต้องคนตลอดเวลานะ ถ้าไม่คนแล้วก็ เดี๋ยวหม้อจะไหม้ ก้นหม้อจะไหม้ อันนี้ก็หมูสับนะคะ หมูสับ หมูสับ
แต่ล้างไม่ได้ มีดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
มี อันนี้ก็จะมีเต้าเจี้ยว มีน้ำกะทิ แล้วก็มีหมูสับ น้ำมะขามเปียก เครื่องที่จะใส่นะคะ แล้วก็หอมแดง ใบมะกรูด ตะไคร้ น้องม่อน น้องม่อน โอ้ย ไม่ได้ไปหาน้องม่อน 2-3 วันแล้ว แล้วอันนี้พริกนะคะ อันนี้พริกชี้ฟ้า อันนี้พริกหยวกนะคะ พริกหยวกสีเขียว แล้วก็มีพริกหยวกสีแดง เครื่องแน่น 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 มานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้จะมาทำเต้าเจี้ยวหลนนะคะ เต้าเจี้ยวหลนหรือหลนเต้าเจี้ยว <laughs> เต้าเจี้ยวหลนหรือหลนเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวนี่ย่าก็ปั่นเอานะ ปั่นเอา เพราะว่าโขลกไม่ไหวเนาะ มันเยอะเนาะ ตั้ง 2 กิโล น้องม่อนขอบคุณมากนะคะ กินกับแตง กับหัวปลี แม่นแม่น แม่นิว แต่หัวปลีย่าบ่มี ย่ามีแต่แตง แล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็มะเขือ เออ ว่าลืมซื้อถั่วฝักยาวเลย เออ เนาะ ลืมเลย ย่าก็มานึกว่า เอ๊ะ เครื่องใส่อะหยังข้างนอก เครื่องตี้เอามากิ๋นตวย ลืม ป้าโดม สวัสดีค่ะ บ้านพยุงวงศ์ ป้าโดม ยังหนาวอยู่ไหมคะ ป้าโดม ป้าปู สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ย่ามาทำเต้าเจี้ยวหลนนะคะ อย่าลืมมากินข้าวเที่ยงกันนะ นี่ก็จะเที่ยงแล้ว จะเสร็จทันเที่ยงไหมเนี่ย ทานกับแตงกวาลำๆ แม่น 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 น้องม่อน กิ๋นกับบะแตงนะ บะแตงย่าซื้อมาอยู่ บะแตง บะเขือเนี่ย ลำนะ แตง บะเขือ ถั่วฝักยาวกะลำ ทุกคนได้อะไรกินเที่ยงเนาะ ถ้าไม่มีก็มาเด้อ มากินข้าวเที่ยงกับย่ากันนะ เดี๋ยวย่าจะคนให้เข้ากันก่อน คนมากๆ ก็เมื่อยแขนเหมือนกันนะเนี่ย แต่อันนี้ย่าทำเสร็จไปแล้ว ต้มยำไก่ ใครยังไม่มีกับข้าวมาเอาต้มยำไก่ไปก่อนได้นะ คุณโกศล สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ 10 เลิฟ 10 ไลค์นะคะ มานะคะ นี่จะคนก่อน เข้มข้นแบบนัวๆ เลยนะคะ นัวๆ เลย นัวๆ เลย วันนี้ใช้ 2 กิโล ขอบคุณคุณยายมากนะคะ ต้มยำไก่คุณย่าทำเต็มหม้อเลย ใช่จ้ะน้องม่อน เพราะว่าย่าทำขายด้วย ย่าทำขายเนาะ ก็เลยจะเยอะหน่อย ขึ้นหน่อยหนึ่ง ขึ้นหน่อยหนึ่งอะ นี่ต้มยำไก่ อันนี้ต้มยำเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ผัก เพราะว่าถ้าใส่ผักไปมันจะดำเนาะ เนี่ย ใส่เครื่องในไก่ด้วยนะ ต้มยำไปก่อน ขนมยังไม่ได้ทำเลยน้องม่อน บางทีทำคนเดียวเนาะ ก็จะยุ่งๆ หน่อย มาแต่นู่นนี่นั่น <laughs> เมื่อวานทำสามอย่างเลย เลยไม่ขึ้นไลฟ์เลย จะต่อคลิปก็ไม่มีเวลาต่อ เมื่อวานทำสามอย่าง มีซุปมะเขือ ซุปมะเขือยาวน่ะ ย่างแล้วก็ทำซุปเนาะ แล้วก็แกงเขียวหวาน แล้วก็ต้มจืด ทำคนเดียวมันเลยยุ่งๆ หน่อย ขอบคุณนะคะ ม่อนก็ชอบกับข้าวค่ะคุณย่า แต่แม่แฟนม่อนบอกว่าม่อนทำไม่อร่อย จึงใส่เครื่องขนาดนั้น <laughs> เหรอ น้องพร สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเข้ากันแล้วเนาะ อันนี้เข้ากับน้ำกะทิแล้วนะ เราค่อยๆฝึกฝีมือไปน้องม่อน เราค่อยฝึกฝีมือไป อันนี้ย่าก็จะใส่หมูนะ หมูย่าก็จะใส่ประมาณ อันนี้ย่าซื้อมาตั้งโลครึ่งนะ เดี๋ยวดูก่อน ว่าจะใส่หมดไหม เอ้ย โลครึ่งหรือ2 โลเนี่ย2 โล ลืมไป เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้หมูสับ เจ๊วา เจ๊วา สวัสดีค่ะ คุณน่าน คุณน่าน สวัสดีค่ะ ป้าควร ป้าควร สวัสดีนะคะ แป๊บนึงเด้อ ตอบลูกค้าแป๊บหนึ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ 28 เลิฟ 8 ไลค์ แป๊บหนึ่งนะ เอ้ย ไม่ใช่ น้องดา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ เห็นย่าไปอ้อล้ออย่างน้องพร โอ้ย อุตส่าห์เมื่อเช้านะ โอ้ย กำลังต้มหมูให้น้องคุณอยู่เลย เลยลองอันนี้ดู โอ้ย บางทีก็ตลกตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตลกตัวเองเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน หมูเป็นก้อน เดี๋ยวแยกอันนี้ก่อน บี้ก่อน เดี๋ยวก่อนนะ นี่เห็นไหม เต้าเจี้ยวหลน ปูเอาหมูนี่ใส่อันนี้หน่อย ใส่ถุงแล้วไปใส่ช่องฟรีซหน่อย ใส่ถุงร้อนก็ได้ แล้วก็บีบให้มันแบนๆหน่อย มานะคะเต้าเจี้ยวหลนเดี๋ยวย่าจะทำให้หมูมันแตกก่อนนะเพราะว่าหมูมันเป็นก้อนเนาะหมูสับมันเป็นก้อน เดี๋ยวมันจะไม่เข้าเครื่องกัน ทำไม เครื่องนี้นะมันช้ามากเลยนะ เครื่องที่ย่าไอ้ Oppo เนี่ยเครื่องนั้นไปถึงไหนถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> เครื่องนั้นไปถึงไหนถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> วันนี้ย่าจะข้นมากเลยนะดูเนี่ย หมูเน้นๆหมูเน้นๆคนไหนหิวก่อนก็ มีต้มยำเด้อมีต้มยำเด้อ เอาถุงมาใส่ได้ ลืมแฮะ ลืมแฮะ เต้าเจี้ยวหลนทำข้นๆอร่อยจ้าน้องม่อน เนี่ยทำข้นมากเลยน้องม่อนดูนี่ ได้20 <laughs> เออทำไปวันหนึ่งก็ได้บล็อก <laughs> ทำไปวันหนึ่งก็จะได้บล็อกน้องพรนั่นแหละคนแรกนั่น <laughs> ผ่านผ่านกาแฟกำลังเต้นอ้อเหรอ <laughs> เห็นป้าควรน่ะแหมป้าโอ้โหเต้นใหญ่เลย อันนี้เดี๋ยวย่าจะใส่อันนี้ก่อนนะ เออน้ำมะขามเปียกไม่ได้ขำไม่ได้ไอ้นี่เลยแป๊บหนึ่งนะ พี่สีพี่สี สวัสดีค่ะ อันนี้น้ำมะขามเปียกนะคะน้ำมะขามเปียก สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า อันนี้คือน้ำมะขามเปียก ใส่สักหน่อยหนึ่งก่อน น้ำมะขามเปียกแล้วก็เกลืออันนี้เกลือ เกลือประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะเพราะว่าเราทำเยอะเนาะ เค็มแล้วเราก็ค่อยว่ากันทีหลัง <laughs> เค็มแล้วเราก็ค่อยว่ากันทีหลังอันนี้เนี่ยน้ำตาลมะพร้าวนะคะประมาณ250กรัมอันนี้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ กินทุกที่ สวัสดีค่ะหล่นเต้าเจี้ยวค่ะหล่นเต้าเจี้ยว มานะคะ หล่นเต้าเจี้ยวหมูสับค่ะ นี่นะคะยังไม่ครบนะคะเครื่องยังไม่ครบค่ะ ต้องใจเย็นๆนะคะ กินทุกที่ <laughs> กินทุกที่ เดี๋ยวย่าจะชิมดูก่อนนะเดี๋ยวค่อยใส่เครื่อง ว่าเป็นยังไงรสชาติแบบไหนอร่อยหรือยัง love love ทุกท่านนะคะ love love พี่กุ้งก็ทักพี่สี มัน โอ๊ยเนาะ น้ำตาลอยู่ไหนวะ อ๋อ น้ำตาลไม่ได้มัน จะออกอันนั้นหน่อย แป๊บหนึ่ง ที่ว่าคนงาม นี่นะคะนี่นะคะช่วงประมาณ6 โมงเนาะเจ๊วาเนาะใส่น้ำตาลอีกหน่อยมันยังไม่ออกรสหวานเลย6 โมง เรื่องเล่าบ้านเจ๊วานะคะบ้านเจ๊วา มันจะออก จืดอยู่อะ เดี๋ยวให้ละลายก่อนนะเดี๋ยวย่าจะชิมแล้วก็จะใส่เครื่องเนาะ ใส่เครื่องเคียง ดูเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าหลนหมูสับนะ ไม่ใช่หลนเต้าเจี้ยวนะ <laughs> หลนหมูสับ แต่ละบ้านเขาก็จะมีเรื่องเล่ากัน เห็นไหม โอเคเลย ขอน้ำมะขามอีกสักนิดนึง นี่นะคะ คราวนี้เราก็จะใส่อันนี้นะคะ ตะไคร้ ตะไคร้ลงไปนะคะ แล้วก็หอมแดง หอมแดงนะคะ คนก่อน มานะคะ กินเต้าเจี้ยวหลนกันนะคะ คราวนี้ก็นี่นะคะ มีพริก พริกนี่นะคะ อันนี้พริกชี้ฟ้าหน่อยนึง และอันนี้พริกหยวกสีเขียว แล้วก็จะมีพริกหยวกสีแดง อันนี้พริกนี่ไม่เผ็ดนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็จะมีมะกรูด ใบมะกรูดซอยนะคะ ใส่มากใส่น้อยก็นี่แหละตามที่เราชอบได้เลยค่ะ มา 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 เตรียมถ้วยกันได้เลยนะคะ เตรียมถ้วยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ เราใช้ความสามารถ <laughs> ถ่ายคลิปช็อต <laughs> เตรียมถ้วย ป้าปูบอกเตรียมถ้วยแล้ว เตรียมถ้วยแล้ว มาค่ะ ป้าปู มา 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 เตรียมถ้วยกันมาได้เลยนะคะ แบบข้นๆ เลยนะคะ ข้นๆ นี่ค่ะ เห็นไหม ข้นๆ เลยนะคะ คุณน่าน มา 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 นายพรานเขา คุณศิลปภา สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เต้าเจี้ยวหลนค่ะ มาค่ะ รสชาติกำลังอร่อยเลย นี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะ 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 เต้าเจี้ยวหลนค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวย่าจะตักใส่ถ้วยให้นะคะ แป๊บหนึ่ง อุ๊ย อุ๊ย สะดุด <laughs> เดี๋ยวย่า อันนี้เอาผักแป๊บหนึ่งนะคะ ผักแตง มะเขือ เดี๋ยวไปใส่นี่กัน แป๊บหนึ่ง ถ้วยก็ไม่สวยเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็อยาก นี่นะคะ ก็จะมีผักกาดขาว แล้วก็ คุณกัลยา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวย่าจัดจานแป๊บหนึ่ง ว่าวันนี้ลืมซื้อถั่วนะคะ ลืมซื้อถั่ว เราก็จะมี ทักทายกันนะคะ ลำลำ น้องม่อน น้องม่อนนะ อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่ <laughs> อย่าบอกอร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่นะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวย่าจะตัก นี่นะคะ เข้มข้นมากเลยนะ หมูล้วนๆ เลย มีแต่หมูเลย นี่ค่ะ โรยด้วยใบมะกรูดนิดหน่อย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเต้าเจี้ยวหลนนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวกลางวันด้วยกันนะคะ มา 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 มัดรวม คุณเก๋บอกมัดรวม มัดรวม ขอบคุณนะคะ มา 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 พี่ศรีมา มา นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย วันนี้ย่าก็จะขอ จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ค่อยพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณพี่ศรี ขอบคุณคุณเก๋ คุณกัลยา น้องม่อน ทันพอดีเที่ยงเลยค่ะ คุณย่า มา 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 <laughs> ป้าปู น้องพร มาคุณยาย พี่กุ้ง น้องดา คุณน่านนะคะ ป้าควรด้วย เจ๊วาด้วยนะคะ คุณโกศล ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ย่าจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เลิฟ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 นะคะ